ฝนตกทั้งคืน เมืองกลายเป็นน้ำ กลิ่นโคลนกับน้ำมันแรงจนขมคอ กู ไรเดอร์ หาเช้ากินค่ำ ยืนบนสะพานเตี้ยๆ จะกดยกเลิกออเดอร์อยู่แล้ว เหลือบไปเห็นลูกหมาตัวเล็กสีเทาดำ เกาะกองขยะติดรั้ว มันสั่นตาโตมองมาเหมือนหมดแรง กูลุยลงไป น้ำสูงถึงหัวเข่า เย็นแปลบจนชา สอดมือช้อนคอมันขึ้น ตัวมันเบา จนใจหวิว เปิดกล่องท้าย ปูเสื้อกันฝนเก่าๆให้ มันซุกหัวทันที อยู่ด้วยกันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน กูเข็นรถฝ่าน้ำกลับซอยทีละก้าว ทีละลมหายใจ วันนี้ยังยาว
ถึงห้องเช่าชั้นล่าง ผนังลอก พื้นเย็น น้ำหยดจากรูหลังคา ติ๊ก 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 กูปูเสื้อกันฝนให้มันนอน เอาผ้าเก่ารองหัว เช็ดตัวให้พอแห้ง มันขยับหาที่ แล้วซุกจมูกมาชิดแขน ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ ท้องกูร้อง แต่ช่างมัน ให้มันอุ่นก่อน ในห้องชื้นๆ เงียบๆ กูนั่งพิงผนังมองมันหลับตาพริ้ม เสียงฝนด้านนอกดังเหมือนเดิม แต่ข้างในเบาลงหน่อย
เช้า ฟ้ายังเทา กลิ่นฝนค้างอยู่ในห้องชื้นๆ กูถือข้าวแกงถุงละยี่สิบกลับมา ฉีกถุง คลุกข้าวให้หอมอุ่น ว่างถาดเล็กๆไว้ตรงหน้า แล้วนั่งยองๆมองมันเงียบๆ มันง่ำสองสามคำแล้วเงยหน้ามา ตาใสแต่ยังล้า เหมือนถามว่า ตรงนี้ปลอดภัยไหม กูยิ้มมุมปาก บอกมันชัดๆว่า มึงชื่อ หมอก ไม่ได้คิดนาน ชื่อนี้มันพอดีกับเช้าเทาๆแบบนี้ มันทำปากจุ๊บๆเบาๆ หางกระดิกนิดเดียว เหมือนบอกว่า โอเค ก็ได้ว่ะ กดเครื่องคิดเลขในหัว เงินเหลือน้อยกว่าที่ควร แต่ช่างแม่ง วันนี้กูมีชื่อมาละ มีบางอย่างให้กลับมาหลังเลิกงาน มือหนึ่งลูบหัวมัน มือหนึ่งยกถุงกับข้าวขึ้นดมกลิ่นพริกแกง ท้องกูร้อง แต่ใจอุ่นขึ้นหน่อย เหมือนห้องเช่ามีไฟส้มๆติดเพิ่มอีกดวง กูบอกมันว่า กินไปเถอะ เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน แล้วมันก็ซบแขนเงียบๆ เหมือนเข้าใจภาษาเดียวกัน
ทุกวันมันก็สูตรเดิม ตีห้าออกงาน ลมเช้าเย็นเฉียบจนเสื้อบางๆแทบกันอะไรไม่ได้ วิ่งคิวไปเรื่อย แอปเด้งก็รับ ส่งช้าหักค่าปรับ ดาวก็หาย ค่าน้ำมันขึ้นทีละนิด แต่รวมแล้วบานเป็นถังใหญ่ กลางวันแดดกัดผิว เย็นลงฝนก็ซ้ำ ถนนลื่นราวกระจกแตก กูก้มหน้าทำงาน ไม่ได้เท่ แต่ต้องอยู่รอด ค่ำเมื่อไหร่ ใจจะคุ้นทางกลับเหมือนหายใจเข้าลึกๆ ถึงหน้าห้องเช่าไฟสลัว หมอกจะยืมรอหน้าประตูทุกครั้ง คาบฝาขวดน้ำอัดลมใบเดิมกลิ้งไปมาเหมือนโชว์ท่าใหม่ กูก้มลงหัวเราะแผ่วๆบอกมันว่า ของเล่นฟรีดีสุดสำหรับเรา แล้วมันก็ส่ายตูด หางสะบัดทีๆ เหมือนได้ถ้วยรางวัลหลังวันหนักๆ โดยไม่ต้องมีพิธีอะไร ชีวิตยังหนักเหมือนหินเปียกฝน แต่พอเห็นหางมันขยับ ใจกูก็เบาขึ้นนิดเดียว พอจะลุกไปต่อวันพรุ่งนี้ได้
ทั้งวันฝนไม่หยุด ซัดมาเป็นละลอก ถนนลื่นเหมือนทาน้ำมัน รถหน้าแตะแบกที ใจหล่นไปอยู่ตะตุม กูเกือบล้มสองหน หัวเข่าชา มือแข็งจนกำแฮนด์แน่นเป็นตะคริว แต่ก็ต้องวิ่งงานต่อ ช้าไม่ได้ เดี๋ยวดาวหล่น แม่งซ้ำชีวิตเข้าไปอีก ค่ำถึงห้อง เสื้อกูเปียกจนหยดติ๋งๆ หมอกมุดมาที่เท้า เอาจมูกดุนลงเท้าเปียก เหมือนบอกว่า พอแล้ววันนี้ กูคว้าผ้าคีริ้วเช็ดตัวให้มันช้าๆ ขนหยาบสากมือ แต่มันก็ยอมนิ่ง พิงขาเหมือนรู้เรื่อง กูหัวเราะหอบๆ ปรับพัดลมเฉียงๆไม่ให้เป่าตรง แล้วทิ้งตัวพิงผนัง ให้หลังได้พักหน่อย ข้างนอกยังโหดเหมือนเดิม ฝนยังถล่ม ถนนยังลื่นเป็นบ้า แต่ในห้องชื้นๆนี้ มันเงียบลงนิดเดียว เสียงฝนยังดังอยู่แหละ แต่ใจเบาขึ้น เพราะมีมันนอนแนบขา คืนนี้ไม่ต้องชนะใครหรอก แค่นั่งหายใจเต็มปอด พรุ่งนี้ค่อยลุยใหม่
คืนนั้นห้องเงียบแห้งๆ เหลือแค่เสียงฝนซึมจากรูหลังคา หมอกไอเบาๆ เหมือนกลืนอะไรไม่ลง กูคิดว่าแค่หวัดธรรมดา เลยตั้งหม้อข้าวต้มง่ายๆ ตักน้ำแกงนิดหน่อยให้หอมอุ่นๆ แล้วคลุกจนข้าวพองนิ่ม วางถ้วยเล็กตรงหน้า มันเลียริมปากครั้งหนึ่ง แล้วง่ำช้าๆ กินไปได้ครึ่งเดียวก็หยุด เงยหน้ามามองกูนิ่งๆ จมูกแห้งทื่อ ตามีเงาหม่นแบบที่มาก่อนไม่เคยเห็น กูยื่นมือแตะตัวมันเบาๆ และสะดุ้ง ตัวร้อนชาเหมือนเตาถ่าน ใจแม่งเริ่มไม่ดีทันที กูจับชามออกไปนิด กลัวมันฝืน ยกผ้าขี้ริ้วชุบน้ำอุ่น บิดหมาดๆ แล้วเช็ดตามคอตามท้องให้คลายร้อน ดึงพัดลมให้เป่าผ่านๆไม่ให้โดนตรงตัว มันขยับมาหนุนแขนกู เงียบเชียบ เหมือนยอมให้ช่วยแบบเต็มใจ กูบอกมันเบาๆว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจัดการ แต่ในหัว ตัวเลขเริ่มวิ่ง
กูหยิบมือถือ เปิดหาคลินิกสัตว์ใกล้ฉัน เลื่อนดูราคาทีละบรรทัด ค่ารักษา เปิดมาที่หลักพันกว่า สองพัน ถ้าต้องตรวจเลือดเพิ่ม ก็เด้งขึ้นไปอีก อ่านไป ใจก็เต้นแรงแบบคนเงินบางๆ มองหน้าหมอกที่นอนงีบหายใจสั้นๆ แล้วกูก็รู้เลยว่า ยังไงก็ต้องพาไป กูกัดฟันเหมือนเคี้ยวหิน กดเปิดแอป ทำ checkbox ในหัวว่า เจองาน รับหมด ตั้งแต่คิวเช้า กลางวัน ยันค่ำ เด้งปุ๊บ รับทุกออเดอร์ ช้าหน่อยก็ช่างแม่ง ขอให้ถึงมือก่อนดาวหล่น มือซ้ายจับแฮนด์ มือขวาลูบกระเป๋าเสื้อที่พกเงินย่อยๆ เหลืออยู่ เหมือนเช็คชีพจรตัวเอง ฝนยังซ่า ถนนยังแฉะ แต่มันต้องไปต่อ อย่างน้อยต้องมีเงินพอพามันเข้าหาหมอ กูบอกตัวเองเบาๆว่า เดี๋ยวกูเอาให้ได้ แล้วก็ออกไปวิ่งรอบต่อไป เหมือนสตาร์ทรถในอกให้ดังขึ้นอีกนิด
กลางวันวิ่งงาน กลางทางก็แวะร้านสัตว์เล็กๆ กวาดตาและหยิบผงเกลือแร่สำหรับสัตว์มาชุดหนึ่ง กลับห้องปุ๊บ ฉีกซองผสมน้ำอุ่น คนให้ละลายดี แล้วค่อยๆ ป้อนด้วยช้อนเล็ก หมอกเลียช้าๆ เหนื่อยก็ยังรับ กูชุบน้ำให้ผ้าน้ำอุ่น บิดหมาดๆ เช็ดตัวตามคอ ใต้ท้อง ซอกขา แล้วเปลี่ยนผ้าแห้งรองใหม่ไม่ให้ชื้นเกิน ขยับพัดลมไม่ให้เป่าตรง ให้ลมแค่ผ่านๆ มือสั่นนิดๆ แต่พยายามให้มันสบายที่สุดเท่าที่มี ทั้งหมดนี่ก็แค่แก้ขัดไปก่อนของคนไม่มีเงิน แต่กูยังไม่ยอมแพ้ คืนนั้นนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ฟังลมหายใจมันเป็นจังหวะสั้นๆ บอกตัวเองซ้ำๆว่า ทนอีกหน่อย เดี๋ยวกูพาไปหาหมอให้ทัน
ดึกแล้ว ห้องมืดชื้นๆ เหลือแต่เสียงฝนซ่าๆ กูเปิดแอป กดขอวงเงินฉุกเฉินแบบไม่คิดมาก ขอเท่าที่พอพามันไปหาหมอ หน้าจอกระพริบแป๊บเดียว เด้งคำตอบสั้นๆ ยืมเงินไม่ผ่าน ใจแม่งวูบเหมือนรถสะดุดหลุม กูไลน์หาเพื่อนเก่า สองสามคน พิมพ์ไปแบบสั้นๆ ไม่กล้าบ่นเยอะ ช่องแชทขึ้นคำว่าอ่านแล้ว บางคนก็ไม่ขึ้นอะไรเลย จะกดโทรก็พูดไม่ออก กลัวเสียงตัวเองสั่นเป็นคนขอความสงสาร สุดท้ายก็กดปิดจอ ปล่อยให้ห้องกลับไปเงียบเหมือนเดิม นั่งฟังลมหายใจของหมอกที่สั้นลงทีละนิด ยกมือแตะหลังมันเบาๆ แล้วบอกว่าเดี๋ยวกูหาทาง ข้างในกลับคิดคำเดียววนๆ ความจนมันเสียงเบา แต่แม่งกินทุกอย่าง คืนนั้นกูนั่งพิงผนัง หลับหลับตื่นตื่น เฝ้าดูท้องมันขึ้นลงสั้นๆ ไปจนสว่าง
เช้า ฟ้าขาวซีดไม่มีแดด กูอุ้มขึ้นรถ ประคองหัวมันแนบอก ผูกกล่องท้ายให้แน่นสองชั้น สูดลมลึกครั้งหนึ่ง แล้วบิดคันเร่ง มุ่งหน้าไปคลินิกที่เปิดเช้าที่สุด ถนนยังเป็นแอ่ง น้ำขังจนล้อสั่น รถไอไอกระตุกกระตุก แล้วก็ดับ กลางสี่แยกเงียบไม่มีรถผ่าน ใจตกฮวบ กูเข็นรถเข้าข้างทาง หอบหมอกลงมาหลบใต้กันสาดหน้าร้านที่ยังไม่เปิด กูหยิบมือถือโทรหาคลินิกทีละเบอร์ บางที่บอกวันนี้หมอไม่เข้า บางที่ว่ารอสายหน่อยนะ คิวเต็ม บางเบอร์เงียบยาว เหลือแต่เสียงตีดตีดฟังไปก็แน่นอกขึ้นเรื่อยๆ กูมองหน้ามันแล้วพูดตรงๆว่า วันนี้กูพาไปไม่ทัน พรุ่งนี้กูจะให้ทัน กูสัญญา ลิ้นมันแตะหลังมือกูเบาๆ แล้วค่อยๆหลับตา กูนั่งเงียบ สูดหายใจช้าๆ ไม่ให้มือสั่น ฟังเสียงฝนบนกันสาดแล้วคิดหาทางต่อ
ฟ้าเริ่มสางนิดๆ กูอุ้มหมอกกลับห้อง ตัวมันอุ่นๆ หนักมือแปลกๆ วางลงบนเสื้อกันฝนเดิม จัดหมอนผ้าเก่าให้พอดีหัว กูหยิบฝาขวดของโปรดมันวางไว้ตรงหน้า แล้วบอกสั้นๆแบบคนกันเอง เอาเล่นเด้ มันยื่นนิ้วเท้าแตะฝาขวด เบาเดียวจริงๆ แล้วก็เงียบ เงียบแบบที่กูไม่ชอบเอาเสียเลย กูนั่งยองๆข้างๆ เอามือค้ำพื้น ใจเต้นโคตรช้า กลัวพลาดอะไรสักอย่าง ยื่นหูไปฟังลมหายใจสั้นๆ ที่ยังพอจับจังหวะได้ แล้วก็ก้มหน้า เอาแก้มแนบหัวมันเฉยๆ ไม่พูดมาก สูดกลิ่นฝนติดขน กลิ่นบ้านของกูเองนั่นแหละ ข้างนอกเริ่มมีเสียงคน มีเสียงรถ ไฟเปิดร้านแรกๆ แต่ในห้องเช่ากู เงียบสนิท เงียบจนได้ยินตัวเองกลืนน้ำลาย กูบอกมันในใจว่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูดูแลให้ดีที่สุด เท่าที่กูมี แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ไปไหนสักพักใหญ่ๆ
เช้าเทาๆ ห้องเงียบกว่าปกติ หมอกนอนตะแคงบนผ้าเก่า กูขยับเข้าไปใกล้ เอาหูแนบอกมัน ฟังลมหายใจที่ค่อยๆเบาลง มือกูจับขาหน้ามันไว้แน่น บอกเบาๆว่า อยู่กับกูก่อนนะเว้ย กูแตะปลายนิ้วที่จมูกมัน ลมแทบไม่ออกแล้ว ป้อนน้ำหยดเล็กๆ มันเลียแผ่วๆ แล้วนิ่ง ตากึ่งปิด ตัวมันยังอุ่น แต่แรงไม่มี กูก้มชิดหูมัน พูดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้
อกมันยกขึ้นช้าๆ แล้วเว้นไปนานกว่าทุกที กูนับในใจ หนึ่ง สอง สาม ยังเงียบ กูแนบหูอีกที เช็คซ้ำ ไม่มีแล้ว ลมหายใจ หยุด มือกูสั่นนิดหน่อย แต่ก็กอดมันแน่น จูบหัวมันสั้นเดียว พูดตรงๆว่า ไปดีนะ ไอ้ตัวเล็ก กูพาได้เท่านี้เอง ขอโทษที่มาช้า แล้วกูนั่งเงียบๆข้างตัวมันต่ออีกพัก ให้มันไปแบบไม่เดียวดาย กูหยิบผ้าขาวม้าเก่ามาห่อหมอกช้าๆ จัดมุมผ้าให้เรียบ พับแน่นพอไม่ให้หลุด อุ้มไว้แนบอก แล้วเดินออกจากห้องล็อกประตูเงียบๆ ไปท้ายซอย วัดเล็กๆ ไฟยังสลัว เขาให้ที่ข้างเตา กูพยักหน้าขอบคุณสั้นๆ วางมันลงเบาๆ ไม่ให้มือสั่น จัดผ้าอีกทีให้หน้ามันไม่ถูกพื้น ใจแม่งแน่น แต่กูกลั้นไว้ ไม่ร้องตอนนี้ ภาพย้อนมาเอง วันที่ซุกกล่องท้าย วันที่ข้าฝาขวดกลิ้งไปมา วันที่เลียหลังมือใต้กันสาดฝน ภาพง่ายๆ แต่โคตรแพงสำหรับกู กูก้มแตะหน้าผากมันแล้วบอกสั้นๆ ไปดีนะ ไอตัวเล็ก กลับถึงห้อง กูเปิดลิ้นชัก เจอฝาขวดน้ำอัดลมสีแดงใบเดิมของมัน กูสอดไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านใน ให้มันอยู่ชิดอกก็พอ นั่งเงียบๆ สูดลมหายใจยาวๆ แล้วพยักหน้ากับตัวเอง ไปต่อ
กูเปิดเฟซพิมพ์สั้นๆ ไม่ใส่รูป ไอ้ตัวเล็ก กลับบ้านดีๆนะ กูกลับถึงห้องแล้ว ชามคว่ำของมึงยังอยู่ที่เดิม ครั้งต่อไป กูจะไม่ช้า กูกดโพสต์ แล้ววางมือถือคว่ำไว้เงียบๆ แจ้งเตือนงานเด้งเข้ามาพอดี ชื่อซอยเดิมๆ ที่ขี่จนหลับตาก็ไปได้ กูสวมหมวก คว้ากุญแจล็อกประตู ล้วงมือแตะกระเป๋าเสื้อด้านใน เช็คฝาขวดน้ำอัดลมสีแดงที่พกไว้ ให้มันอยู่ชิดอกแค่นั้น พอ คร่อมรถ สตาร์ทเครื่องไอสองทีแล้วค่อยติด ขี่ออกจากซอย ผ่านหลุมแรก น้ำกระเด็นโดนปลายขา กูมองถนนยาวๆข้างหน้า สูดลมเข้าลึกๆ ไปทำงานต่อ อย่าให้ช้าอีก แล้วกูก็บิดคันเร่งออกไปทำงานต่อ
บางครั้งสิ่งมีค่าที่สุดไม่ใช่การได้ครอบครองตลอดไป แต่คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่เราได้ดูแล ได้แบ่งปันลมหายใจเดียวกัน เจ้าลูกหมาตัวน้อย แม้จะจากไปแล้ว แต่รอยยิ้มและความอบอุ่นที่มันเคยมอบให้ จะอยู่ในหัวใจตลอดไป ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณนึกถึงใครสักคน หรือสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก กดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เล่าเรื่องราวความทรงจำที่ไม่เคยหายไปจากใจด้วยกันอีกครั้ง